สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมา เฉลยนะคะใบงานเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมตามกฎของเมนเดลนะคะ ซึ่ง รายละเอียดเกี่ยวกับกฎของเมนเดลนะคะ ก็สามารถชมได้ในคลิปที่เขาได้บรรยายเอาไว้เลยนะคะค่ะ อันนี้ก็ ให้ รุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะ ก็คือให้ปลานะคะ ปลาตัวผู้แล้วก็ปลาตัวเมียค่ะ นักเรียนมองเห็นไหมคะ ปลาตัวผู้นะคะให้ฟีให้จีโนไทป์มาเป็น R ใหญ่ R ใหญ่ แล้วก็ปลาตัวเมียนะคะให้ จีโนไทป์มาเป็น R เล็ก R เล็กนะคะ ก็ฉะนั้นนะคะตามกฎเมนเดลนะคะ เซลล์สืบพันธุ์นะคะของ ปลาที่เป็นเพศผู้นะคะก็จะต้องเป็น R ใหญ่ R ใหญ่ ซึ่งแยกกันนะคะ แล้วก็ของแม่ R เล็ก R เล็กก็แยกกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาอธิบายให้นักเรียนดูนะคะ โดยใช้กระดานค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น พ่อปลานะคะ ก็คือ R ใหญ่ R ใหญ่ คูณกับแม่ นะคะ ก็คือเป็น R เล็ก R เล็กนะคะ อันนี้เป็น รุ่นพ่อแม่นะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น เซลล์สืบพันธุ์นะคะ พ่อก็จะเป็น R ใหญ่ R ใหญ่นะคะ คูณกับแม่ก็จะเป็น R เล็ก R เล็กนะคะ ตามหลักการนะคะ เซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์นะคะ ก็สามารถที่จะ จับคู่กันอย่างอิสระนะคะ ดังนั้น เซลล์สืบพันธุ์พ่อตัวที่หนึ่งนะคะ จับคู่กับเซลล์สืบพันธุ์แม่ตัวที่หนึ่งก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กนะคะ เซลล์สืบพันธุ์พ่อตัวที่หนึ่ง จับคู่กับเซลล์สืบพันธุ์แม่ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็ก เซลล์สืบพันธุ์พ่อตัวที่หนึ่งจับคู่กับเซลล์สืบพันธุ์แม่ตัวที่หนึ่งก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็ก หลักการเขียนนะคะ ให้ใช้ ยีนเด่นนะคะ คือตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้นนะคะ ต่อไปเซลล์สืบพันธุ์พ่อตัวที่สองนะคะ จับคู่กับเซลล์สืบพันธุ์แม่ตัวที่สอง นะคะ ก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น R รุ่นลูกนะคะ รุ่นลูก รุ่นลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นลูก ต่อไปนะคะ เขาก็ให้ เอารุ่นลูกนะคะ ก็จะเห็นว่ารุ่นลูกเนี่ย ก็จะได้ จีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R เล็กทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารุ่นลูกนะคะ R ใหญ่ R เล็กมาผสมกันค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ค่ะ ก็จะเอา รุ่นลูกนะคะ รุ่นลูก ซึ่งเราอาจจะเรียกว่า เอฟ หนึ่ง นะคะ มาผสมกัน ฉะนั้นรุ่นลูกก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กคูณกับ R ใหญ่ R เล็ก ฉะนั้นเซลล์สืบพันธุ์นะคะ รุ่นลูกก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กนะคะ R ใหญ่ R เล็กอ่ะฉะนั้นอ่ะรุ่นหลานนะคะ รุ่นหลานก็จะเกิดจากรุ่นลูกผสมกัน รุ่นหลานเราให้ชื่อว่า เอฟ สอง นะคะ ฉะนั้นอ่ะก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง R ใหญ่ R ใหญ่นะคะ ต่อไป R ใหญ่ R เล็กนะคะ ต่อไปค่ะ เอาพิมพ์ใหญ่ขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กนะคะ ก็สุดท้าย R เล็ก R เล็กนะคะ ก็จะได้เซลล์สืบพันธุ์นะคะ เป็นดังนี้ค่ะ R ใหญ่ R ใหญ่นะคะ
If you want me
แล้วก็ R ใหญ่ R เล็ก R ใหญ่ R เล็ก แล้วก็ R เล็ก R เล็กนะคะ
If you love me,
ค่ะ ก็จะเห็นว่ารุ่นหลานนะคะ ก็จะเป็น R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก R ใหญ่ R เล็ก แล้วก็ R เล็ก R เล็กนะคะ ฉะนั้นก็จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ R ใหญ่ R ใหญ่นะคะ แล้วก็มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ R ใหญ่ R เล็ก แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ R เล็ก R เล็กนะคะ ค่ะ ก็ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรียนทันไหมเอ่ย ทันไหมคะ
lot of men right here
แบบนี้นะคะ
lot of love to share. Mom and Daddy
ค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ จะได้เปิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ R ใหญ่ R ใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ R ใหญ่ R เล็กนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ R เล็ก R เล็กค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นได้ลูกที่เป็นรุ่นหลานนะคะ ที่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหมือนพ่อนะคะ แล้วก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ผสมระหว่างลักษณะเด่นพ่อกับลักษณะด้อยของแม่นะคะ เรียกว่าพันทาง แล้วก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเหมือนแม่ เหมือน เหมือนแม่นะคะ เหมือนตัวแม่ แต่อันนี้เราจะเรียกว่ารุ่นหลานค่ะนะคะ ซึ่งด้านท้ายนะคะ เขาก็จะเขียนว่า R ใหญ่แทนยีนของปลาสีส้มนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นฟีโนไทป์สีส้มนะคะ แล้วก็ R เล็ก R เล็กนะคะ แทนปลาที่เป็นสีขาวค่ะนะคะ แล้วก็ R ใหญ่ R เล็ก อันนี้ก็จะเป็นพันทางนะคะจบลงไปแล้วค่ะสำหรับเฉลยใบงานที่หนึ่งนะคะ เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมตามกฎของเมนเดลค่ะ บ๊ายบายค่ะ